สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ คือดีใจมากที่ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคลิปอันเก่าๆเนาะก็เป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆช่วงมัธยมแล้วก็น้องๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ ปี 64 65 66 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้รับข้อความเยอะมากๆเลยนะคะทั้ง DM ทั้ง Facebook ทั้ง เยอะแยะมากมายแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็มีคำถามนะคำถามเดียวกันแบบเยอะมากๆนะคะ ซึ่งพี่เคยตอบไปแล้วในคลิป นี้นะคะ หอใน แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็คือคลิปเกี่ยวกับเอกจีนซึ่งโอเคไม่เป็นไรเราอาจจะต้องการคำตอบแบบรวดเร็วไม่ต้องไปกออะไรมากมายพี่ก็จะพยายามพูดให้ไวที่สุดนะคะแต่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง ก็ตอบคำถามนะคะ ข้อแรกเลยนะที่เราเจอกันมาเยอะมากๆนะคะ ก็คือเรื่องหอใน ซึ่งหอในเนี่ยน้องๆจะถามมาว่าอยู่กับเพื่อนได้ไหมอย่างที่พี่เคยตอบไป ถ้าเกิดเรากดพร้อมกันกับเพื่อน ก็มีโอกาส 50-50 ที่จะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่นะคะ แล้วก็หอในเนี่ยจะมี 2 แบบก็คือหอแบบพัดลมกับแบบแอร์นะคะ ซึ่งราคาตอนนี้พี่จำอะไรไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้พี่ปี3แล้วความจำมันไม่ได้ถูกขุดอ่ะมันก็เลยแบบลืมๆไปแล้วยังไงน้องๆไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่เคยทำไว้ข่าวดีของน้องๆ65 ใช่ไหมปี 65 นะคะ ก็คือ ไม่ต้องอยู่หอในแล้วนะคะ ไม่บังคับให้อยู่หอใน อยู่หอในด้วยความสมัครใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือน้องๆเนี่ยสามารถอยู่หอนอกได้แล้วถ้าเกิดสมมติน้องๆที่คณะเนี่ยสาขาของน้องเนี่ยบังคับให้มาเรียน onsite เรียนในห้องสอบในห้องเหมือนคณะของเพื่อนพี่สาธารณสุขพี่ก็แนะนำให้อยู่หอนอกนะคะ เพราะว่าการที่จะออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยระยะทางมันใกล้มันสะดวกสบายแบบมากๆอะนะเพราะฉะนั้นอยู่หอนอกนะคะ ดีที่สุด ส่วนตอบคำถามเอกจีนนะคะที่น้องถามมาก็คือไม่มีพื้นฐานเลย แล้วก็ม.ปลายเนี่ยไม่ได้จบสายภาษาจีนมานะคะ เราสามารถมาเรียนได้ไหมใช่ค่ะเรียนได้ค่ะ ก็คืออย่างที่พี่บอกไปในคลิปตอบคำถามนะคะ เขาจะแบ่งเป็น3 sec ก่อนในอย่างแรกนะคะ ก็จะมี sec 1 sec 2 sec 3 sec 1 sec 2ก็จะเป็น sec ที่จบศิลป์จีนมาเลยมีพื้นฐานศิลป์จีนมาเลยนะคะ ส่วน sec 3จะเป็นจบสายวิทย์สายศิลป์ฝรั่งเศสสายศิลป์คำนวณสายใดๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาจีนเลย นั่นแหละก็จะเป็น sec 3นะคะนั่นแหละเขาก็จะปูพื้นฐานใหม่ให้เลย ส่วนอีกข้อนึงที่ถามพี่กันมาเยอะมากซึ่งพี่อ่ะพี่ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าพี่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับทุนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แบบไม่ได้สนใจที่จะไปแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เกี่ยวกับมอจะมีส่งเด็กไปจีนไหมทางมอเราไม่ได้บังคับเหมือนมอ อย่างมอเพื่อนพี่อย่างนี้เขาจะมีหลักสูตรบังคับ ก็คือต้องไปเรียนจีนอยู่1ปีใช่ไหมคะแต่มอเราไม่บังคับก็คือ แล้วแต่ความสมัครใจ ถ้าเราเนี่ยอยากไปจีนสามารถขวนขวายแบบคนที่เขาอยากไปเขาจะแบบค้นหาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแบบว่าเอ้ยมอนี้เปิดรับไหมมอนี้เปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงมอที่เราสนใจ หรืออาจารย์ค่ะเขาก็จะมาประชาสัมพันธ์เราเรื่อยๆในกลุ่มไลน์ว่าแบบเนี่ยมอนี้เปิดนะ เราจะยื่นทุนมอนี้ต้องการเด็กมอนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ปร ชาสัมพันธ์มา มันสามารถไปได้อะแต่ว่าไม่มีนะคะที่แบบจำเป็นจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมีทุนแบบแนะนำให้ตลอดตลอดนะคะ ซึ่งถ้าใครมาถามพี่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกเพื่อนพี่ด้วยนะว่าพี่อ่ะส่งน้องที่แบบอยากได้ทุนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับทุนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเนี่ยพี่ไม่ได้บอกเขาด้วยนะว่าแบบเดี๋ยวฉันจะให้น้องๆเนี่ยติดต่อเธอไปนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้คงต้องบอกแล้วแหละว่าแบบส่งน้องๆไปถามเธอเองนะว่าไปแลกเปลี่ยนมาต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็คงไม่รู้ได้ไงว่าฉันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะนั่นคือ74นั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงทำคลิปเสร็จจะติดต่อนางไปแล้วกันน้องที่สนใจเนี่ยจะได้ไปสอบถามกับคนที่มีประสบการณ์คนที่ไปเรียนโดยตรงเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นขออนุญาตเพื่อนเสร็จแล้วจะขึ้น contact ไว้ตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยที่สนใจอยากไปแลกเปลี่ยนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเพื่อนพี่คนนี้ไปได้เลยนะคะ ก็คำถามก็จะมีประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับหอในแล้วก็ศิลป์จีน ซึ่งจริงๆนะพี่ตั้งใจจะทำคลิปเนี้ยให้เป็นคลิปแบบว่า สั้นๆเลยเพื่อที่จะตอบคำถามแบบซ้ำๆเพราะว่าน้องๆอ่ะ DM พี่ดีตอบดีช่วยนะคะน้องๆไม่ต้องกลัวแบบว่าเฮ้ยถามอะไรมากมายอย่างเงี้ยแต่แบบว่า พี่ก็จะให้น้องๆเนี่ยไล่น้องๆดูคลิปของพี่ก่อนว่าพี่ทำคำตอบไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งคลิปเนี้ยพี่ก็จะมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ ตอนนี้ก็ปี3แล้วเนาะคือพี่ก็เคยทำคลิปตั้งแต่ปี1แล้วก็ช่วงปี2ที่มาบ่นๆนะคะ ในคลิปนี้ใช่ไหมจนตอนนี้ปี3แล้วก็เรียนออนไลน์เต็มตัวแล้วค่ะเรียนแบบไม่ได้ไปมอเลย ก็เราจะมารีวิวแบบสั้นๆละกัน2-3 นาทีก็การเรียนออนไลน์ของปี3เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเสียดายมากที่เราไม่ได้เจอเพื่อนคือจริงๆเราไม่ได้ใช้ชีวิตมหาลัยแบบ ไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังโชคดีที่ตอนปี1ปี2อะเราก็ยังแบบได้ไปเจอเพื่อนได้ใช้ชีวิตแบบมหาลัยมานิดนึง ข้อ2เลย เรียนออนไลน์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันไม่รู้เรื่องใช่ไหมถ้าเราไม่แบบโฟกัสจริงๆ ซึ่งตอนเนี้ยเทอมเนี้ยนะคะ พี่เรียน8หรือ7ตัวนี่แหละ ก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็ ทำอะไรไปนะ ซึ่งมันก็ไม่ดีหรอก คือจะบอกว่าเนี่ยคือข้อเสียของพี่ด้วยแล้วก็ของเรียนออนไลน์ด้วยคือมันไม่โฟกัสอะคือแบบมันมีอย่างอื่นให้แบบ ให้เรายังเรียนในห้องเนี่ยเราก็จะแบบเกรงใจอาจารย์เราก็จะนั่งเรียนว่าจะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมข้อสี่นะคะก็คืออาจารย์สั่งงานเยอะแบบมากๆมากๆมากๆเยอะแบบมากๆก็คือทุกคาบทุกวันต้องมีการบ้านพี่หลายคนเขาก็บอกว่าปี3นี่คือหนักมากคือสั่งงานเยอะมากนะแล้วก็ต้องเตรียมตัวทำวิจัยปี4ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าพี่ว่าง ในช่วงปี4พี่จะมาทำ react รีวิวชีวิตปี4อีกครั้งหนึ่งเนาะก็สำหรับปี3เรียนออนไลน์ก็จะประมาณนี้นะก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับที่มอเลยเพราะว่าไปไม่ได้เพราะว่าโควิดด้วย ซึ่งก็เสียดายเวลาอยู่มากๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เจอเพื่อนด้วย อยากกรี๊ดเพราะช่วงต้นๆนี่คือแบบ หนักมากคือมี present เราต้องเรียน present เราต้องเรียน conversation เราต้องเรียน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาจีนอย่างเดียวนะ ที่แบบเป็นการแบบ conversation คือมันแล้วแต่ที่เราลงวิชาโทมันต้องลง 2 ตัวก็คือมีเกี่ยวกับ conversation สนทนาใช่ไหมคิดบท role play ก็คือต้องทำบทสนทนากับเพื่อน6คนแล้วก็แบบอัดคลิปส่งอัดคลิปส่งแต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 ่งบทสนทนาอัดคลิปส่งส่วนที่2นะคะก็คือเขียน paragraph ซึ่งอาจารย์สั่งงานทุกคาบเลยเขียน paragraph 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 ทุกวันทุกคาบที่มีเรียนนะอิงมอนะคะอิงมอก็จะชิวๆแต่ present บ่อยมากเพราะเรียนเกี่ยวกับการ present PowerPoint present PowerPoint present เรียนเกี่ยวกับระเบียบวิจัยนะคะ ก็คือวิจัยมีขั้นตอนการทำอะไรยังไงบ้างวิชาที่ 5 ก็คือสังคมนะคะ เป็นวิชามอเกี่ยวกับสังคมก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะไม่รู้ โอเคภาษาจีนการสอนก็คืออันเนี้ยแล้วแต่เลยวิชาหมวดเนี้ยจะมีการสอนการบินโลจิสติกแพทย์ให้เราได้เลือกกันซึ่งพี่เลือกเป็นการสอนนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสอนภาษาจีนให้กับเด็กประถมอนุบาลมัธยมยังไง แล้วก็อาจารย์ก็จะทำ point นะคะทำแบบการสอนแบบของเด็กมาสอนอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดกล้องนะคะ แล้วก็พี วรรณคดีก็เรียนเกี่ยวกับวรรณคดีเนาะเทอมนี้พี่เรียน7ตัวไม่ใช่8เรียน7ตัวเทอมที่เรียน8ตัวมันก็จะสับสนไม่รู้ประมาณนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าน้องๆอยากมาถามว่าอยากติดตามพี่ว่าแบบพี่คนนี้ดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ทิ้ง IG ไว้นะคะ IG จะเป็นpublic นะคะ ส่วน Facebook นะคะจะเป็น private นะคะ ถ้าอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ไป follow ใน IG นะคะ ส่วน Facebook นี่ถ้าอยากถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจห้ามห่วงไลค์พี่เด็ดขาดนะเพราะว่าพี่รู้สึกดีใจมากเลยที่ทำคลิปออกมาแบบบ้าๆบอๆของพี่คือพี่อยากทำอยากแบบแชร์ประสบการณ์ของเราตอนเป็นนิสิตไว้ตอนเป็นเฟชชี่ไว้ไม่เคยทำคลิปใช่ไหมอยากเก็บประสบการณ์นี้เอาไว้แล้วก็แบบเผื่อจะได้ช่วยน้องๆไม่มากก็น้อยแล้วมันก็ช่วยจริงๆรู้สึกแบบรู้สึกดีใจมากใช่น้องๆนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็สงสัยอะไรอีกก็เดี๋ยวพี่จะเมนตอบแล้วกันคงไม่มีคลิปเกี่ยวกับเอกจีน หรือว่าหอในอีกแล้วเพราะว่านี่ก็ตอบครบแล้วนะคะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้กดไลค์ให้ก็พอนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ได้ว่าแบบ พี่น่ารักจังเลยอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย